สบายดีทุกคน เข้าครัวกับแม่พันพันมื้อนี้สิพามาเฮ็ดผัดผงกะหรี่หมึกวง ซึ่งเป็นเมนูหนึ่งอีกที่ขายดีทางห้านของแม่พันพันที่วัยรุ่นหนุ่มสาวคนลาวยุคใหม่ หรือว่านักศึกษาผู้ใดกินแล้วต้องติดอกติดใจ และต้องได้แวะเวียนมากินอีกเทื่อใหม่ และคลิปนี้แม่พันพันเอาสูตรนี้เมนูนี้มาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเอาไปทำกินก็ง่าย ทำขายก็ขายดีขายดี เครื่องประกอบเฮามีหยังแหน่ตามแม่พันพันมาเลย หอมใหญ่กับแครอทซอยประมาณนี้ หมึกวงสองกิโล พริกเผา ผงกะหรี่ รสดี น้ำตาล น้ำปลา น้ำมันหอย แป้งนัวหรือชูรส ต้นหอมหรือว่าผักบัวซอยประมาณนี้ พริกกระเทียมตำหรือบด ไข่ เอาน้ำมันใส่หม้ออีกหม้อหนึ่ง หนึ่งจองน้อย แล้วเอาไข่เฮาลงไปสี่หน่วย เอาลงไปเลย อย่าฟ้าวขะลนเด้อทุกคนเด้อ ให้ไข่เฮาจับตัวก่อนจะขะลน บ่ฉะนั้นไข่เฮามันสิหมุ่น ไข่ขาวกับไข่แดงเข้ากันแล้วเฮ็ดให้มันสิบ่งาม เฮาเฮ็ดให้ไข่แดงและไข่ขาวนั่นแยกออกจากกันประมาณนี้ เพื่อเวลาเฮาใส่อาหารเฮาแล้วเฮ็ดให้สีสันอาหารของเฮาสวยงาม ประมาณนี้ก็ได้แล้วทุกคนแล้วปิดไฟไว้เลย บัดนี้มาเบิ่งหม้อใหญ่เฮา เอาน้ำมันลงหม้อหนึ่งจอง สองจอง หรือว่าสองทัพพีเด้อทุกคนเด้อ หลังจากนั้นเอาหมักเผ็ดที่เฮาตำหรือบดลงไป หมักเผ็ดกระเทียมลงไป สามช้อนโต๊ะ หรือว่าสามบ่วงสดแกง เอาลงไปคั่วให้หมักเผ็ดและกระเทียมเฮามีกลิ่นหอมสากอน หลังจากนั้นเอาปลาหมึกลงไปเลย หลังจากนั้นเฮาขะลนขะลนให้ปลาหมึกและเครื่องเฮาทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ปรุงด้วยผงกะหรี่สามช้อนชา เอาลงไปเลย พริกเผา พริกเผาของเฮาสองช้อนโต๊ะเด้อทุกคนเด้อ หลังจากนั้นขะลนขะลนให้เครื่องทุกอย่างเฮาเข้ากันและมีกลิ่นหอมดี ปลาหมึกเฮาเริ่มสุกแล้วก็เอาไข่ที่เฮาเจียวไว้นั่นลงไปเลย คลุกคลิกให้เข้ากัน หรือว่าคะลนคะลนให้เป็นเนื้อเดียวกันหมดทุกอย่างเลย เฮาตีตีไข่ของเฮาให้ มุ่นน้อยนึง หลังจากนั้นเฮาก็เอานมลงไปเลย เอาลงไปก่อนเล็กน้อย หลังจากนั้นก็ตามด้วยผักของเฮา มี หอมใหญ่ซอยและแครอทซอยลงไปคะลนคะลนให้เข้ากัน หลังจากนั้นเฮามาปรุงด้วยรสดีหนึ่งช้อนชา น้ำตาลหนึ่งช้อนชา สองช้อนชา สามช้อนชา สี่ช้อนชา ห้าช้อนชา หลังจากนั้นก็ตามด้วยชูรสหนึ่งช้อนชา สองช้อนชา สามช้อนชา สี่ช้อนชา ห้าช้อนชา ห้าช้อนชาเด้อทุกคน น้ำตาลกับแป้งนัวห้าช้อนชา หรือว่าห้าบ่วงกาแฟตามด้วยน้ำปลาไปสามหยด แล้วตามต่อด้วยน้ำมันหอยหนึ่งจอง หรือว่าหนึ่งทัพพีน้อย สองทัพพี สามทัพพี หรือว่าสามจองน้อยเด้อทุกคนเด้อ หลังจากนั้นก็คะลนคะลนให้เครื่องเฮาทุกอย่างสุกและละลายเข้ากันดี เป็นตาแซ่บนะทุกคนเนาะ เป็นตาแซ่บตาแซ่บ กินกับข้าวเจ้าร้อนๆ อู้ยแซ่บแซ่บเด้อทุกคน หลังจากนั้นเราก็ตามด้วยต้นหอมหรือว่าผักบัวซอยลงไป คะลนคะลนให้ผักบัวเฮาสุก แต่อย่าให้สุกหลายเกินไปเด้อทุกคนเด้อผักบัวเฮ็ดให้ผักบัวเฮากำลังเขียวอุ้มทุ่มอยู่กำลังดี แล้วจึงปิดไฟได้เลย หรือว่าซิมรสชาติตามต้องการได้เลย รสชาติของแม่พันพันเฮ็ดจำนวนหลายเด้อทุกคน รสชาติก็ออกสิแซ่บๆนัวๆหวานๆหน่อยนึง และเพียงเท่านี้เฮาก็ได้ผัดผงกะหรี่หมึกกินกับข้าวเจ้าฮ้อนๆได้แล้ว คลิปนี้แม่พันพันผัดจำนวนหลาย เพราะว่าแม่พันพันผัดมาขายเป็นข้าวราดหน้าหรือว่าราดแกงเป็นอาหารจานด่วน และคลิปหน้าแม่พันพันสิมาแบ่งปันสูตรที่ผัดจำนวนหน่อยหรือว่าเป็นอาหารจานเดียวเด้อทุกคนเด้อ และท่านผู้ชมคนใดอยากให้แม่พันพันมาแบ่งปันสูตรใดเมนูใดก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้ข้างคลิปนี้ได้เลย.